นี้เราได้ข่าวมาว่าท่านเสรีพิศุทธ์ จะลงสู่สนามการเมืองเลือกตั้งคราวหน้า มันจริงเท็จยังไงครับท่าน
ครับก็คิดว่าอย่างนั้นนะฮะคิดว่า คงต้องลงมาช่วยชาติบ้านเมืองกันบ้างนะฮะครับ
อืม
สำหรับเหตุผลที่จำเป็นที่จะลงมาเนี่ยเนื่องจากทบทวน นะเรื่องของการเมืองในอดีตที่ผ่านมาทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเมืองสมัยที่มีการเลือกตั้งนะฮะ นะมีผู้บริหารประเทศมาจากการเมือง หรือการเมืองสมัยจากยึดอำนาจแล้วมีทหารเข้ามาบริหารประเทศอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะ ไอ้พฤติกรรมในการทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยนะครับนะที่ว่าทหารขึ้นมายึดอำนาจแล้วก็บอกว่า พนักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันกัน นะครับผมดูเอ๊ะ เราก็ไม่ปฏิเสธนะใช่ไหมฮะแต่พอทหารเข้ามาแล้วผมก็ดูอีกนะ ทหารก็เหมือนกันและหนักกว่าแถมไม่ยอมให้ตรวจสอบด้วยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงคิดว่าถ้าปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปอย่างนี้นะฮะมันหนัก
ครับ อืม
นะฮะมันหนัก
ครับ
ประเทศชาติทำไมไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เลย
อืม
อย่างที่เป็นข่าวอยู่ในปัจจุบันเนี่ยสดๆร้อนๆเลย
ครับ
เรื่องสินบนข้ามชาติ
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ที่ทั้งสหรัฐทั้งประเทศอังกฤษนะครับก็บอกว่าในการขายเครื่องยนต์ลอยรถลอยเนี่ยให้กับการบินไทยก็ดีให้กับปตท.ก็ดีมีการค่าจ่ายสินบนกันเป็นเงินถึง พันกว่าล้านนะฮะอะไรต่างๆนั้นหรือว่าการติดตั้ง CCTV ในรัฐสภาไทยนะการสำรวจ นะการจราจรเมืองพัทยาแต่จริงๆแล้วไม่สำรวจนี่ไม่อื่นมากเลยนะแต่มีการจ่ายสินบนกันไปหมดแล้วนะครับซึ่งมันเป็นประเด็นที่มีปัญหา
อืม
นะครับรวมทั้งเรื่องเก่าๆที่ทางรัฐบาลทำไปด้วย
อืม ครับ
เช่นเรื่องเก่าก่อนที่รัฐบาลทหารจะมาแต่ก็เกี่ยวข้องกับทหารอยู่ดีเช่น
อืม
การจัดซื้อ GT
ครับ
200 ใช่ไหม
อืม
เครื่องบินเหาะ นะจนกระทั่งเลิกใช้ไปแล้วไม่ได้ใช้เลยนะหมดเครื่องบินเหาะไป300กว่าล้านแล้ว
อืม ครับ
GC 200ก็หลายพันล้านใช่ไหมฮะเรื่อง อุทยานราชภัฏ
อืม
นะหรือไมค์ทองคำนะฮะเรื่องการจัดโครงสร้าง
อืม
นะสาธารณูปโภคของไทยนะซึ่งปัจจุบันในงบประมาณมันแพงกว่าสมัยนักการเมืองเลือกตั้งเยอะแยะนะฮะเรื่องการขุดลอกคูคลองขององค์การทหารผ่านศึกทั้งที่องค์การทหารศึกไม่ได้มีหน้าที่นี้เลยอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
นะเรื่องอื่นอีกเยอะแม้กระทั่งเล็กๆน้อยๆเรื่องเหมาเครื่องบิน ไปประชุมที่ฮาวายนะที่จริงมันผิดทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าก็ไม่ยอมตรวจสอบกันนะครับเนี่ยด้วยเหตุต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าปล่อยไปแบบนี้นะ
ครับ อืม
บ้านเมืองจะเสียหายหนักขึ้น
อืม
ผมเลยต้องคิดว่าในเมื่อผมยังมีพละกำลังมีกำลังวังชามีสติปัญญานะครับยังมีความรู้ความสามารถอยู่คิดว่าจำเป็นเลยที่ต้องมาช่วยชาติทางด้านนี้นะครับ
ครับ